การจะสอนคนอื่นได้ เราจำเป็นต้องเป็นต้นแบบก่อนจริงหรือเปล่า หลายคนในยุคนี้มีความกังวลเรื่องนี้ มีความเครียดว่าเฮ้ยฉันจะสอนลูกได้ดีไหมบางเรื่องฉันก็ยังทำไม่ได้ หลวงพี่คงจะตอบว่า ในการจะสอนคนอื่นได้ เราจำเป็นต้องขวนขวายลงมือทำในสิ่งที่เราสอนอยู่ แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น พระเนี่ยสอนเรื่องการดูแลลูก ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องมีลูกเพื่อดูแล แต่เราเองก็ฝึกใจในการดูแลคนดูแลใจตัวเองไปด้วย พระทุกรูปเองก็ไม่ได้หมดกิเลสจึงค่อยมาสอนคนอื่นได้ แต่ก็สอนเอามาจากคำสอนของคนที่ประเสริฐที่สุดของคนที่ทำได้แล้ว แล้วเราก็ฝึกตัวไปด้วย เช่นเดียวกันในบางครั้งพ่อแม่หลายคนสอนลูก เราสอนน้องสอนลูกน้อง อาจจะมีบางอย่างที่เรายังทำไม่ได้ แต่ขอให้เราเห็นว่าตัวเองยังคงขวนขวายทำ เพราะถ้าเราเองก็ยังไม่ทำด้วย แล้วก็ทำไม่ได้อีก อย่างนั้นก็ยิ่งแหนงใจไปกันใหญ่ ขอให้เรายังคงทำอยู่ นักเทควันโดที่เราอยู่ในระหว่างทางเป็นสายแดงบ้าง กำลังขึ้นไปสู่สายที่สูงกว่านี้ เราก็สามารถสอนสายที่อาจจะยังเดินทางมาไม่ถึงเราได้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเก่ง แต่เราเคยได้ยินจากครูบาอาจารย์ที่เขาทำได้ และเราก็ยังทำอยู่ อย่างนั้นก็เรียกว่ายังพอสอนได้ ฉะนั้นถ้าหากท่านใดเกรงใจกลัวตัวเองจะยังไม่เก่งไม่ดีพอเลยไม่กล้าสอน ก็อยากขอให้เราเนี่ยไปทำเถอะ ไปขวนขวายทำ อาจจะยังไม่สมบูรณ์บ้าง แต่ขอให้ลงมือทำ แค่นั้นก็สามารถสอนได้แล้ว แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะ เจริญพร